ช่วยคิด นี่มันเจ็ดวันแล้วน้องกินได้เจ็ดวันแล้วที่เรามาอยู่ในป่านี้
กี่วันแล้วพี่ทอง
เจ็ดวันแล้ว เจ็ดวันแล้วแกมึงกินอะไรที่แกสัปดาห์แล้วนะ แกไปได้หลังสัปดาห์หนึ่งแล้ว ยังไม่ได้ยาเลยแต่ยาต่อกล้องได้มันไม่เห็นตัวนี่สำคัญต่อคือมึงเสือกู กล้องในป่ากล้องไม่เห็นตัวนี่สักนิดเราไม่ใจหลบรู้ได้จริงกันเออ กล้องไม่เห็นตัวสำคัญนะแกอันให้เราโต้กล้องไม่เห็นตัวตดในรถตัว ไม่เห็นตัวเออไม่เห็นตัวแต่ว่ามิ้นตุกที่ แรกเราตดนั่นสีดีอ๋อแม่คือบุญนางแรกกับตด แรกเสียจะบุ้งไม่ตดมั้งให้รู้ที่ว่าบุ้งมันอุดเลย เก่งเป็นออกมากูติดได้เมียไม่ปลดตด
ใครอ่ะ
ผมมันนะ
ทำไมได้เมียเพราะตดอะพี่ทอง
คือผมจีบีจ้าวันแต่แรกกันในแกงว่ามันไม่จอบกับกูมันจอบแต่กับอบตกับผู้ใหญ่กับนายกมันมันน่ากวนไม่รอ อันนี้กูจีบมันไม่รักแต่จำเพื่อวันนั้นมันเป็นนางไหว้ปลาในบูธกูก็ไปไหว้ปลากันคนอยู่กันเต็มในบูธอยู่ๆมันโกงโกงกราบปลาตึงตดตัง ตดนั่นเออตึงตอนนี้คนแก่ได้กันนี่ว่าก็ตดว่าที่ว่ามันจัดไม่รู้วันมาตดในบูธกูเสียสละเจตนาเพื่อกูยกมือว่าผมนี่กับตดก็ถูกนะครับนะ ออกมาจากนอกโบสถ์กูมายืนกล่าวมันอยู่มันมาถึงวิ่งกอดกูเลยจอยมันว่ากูเป็นผู้เสียสละ เป็นผู้ชายสุภาพบุรุษเต็มตัวเนี่ยคือความรักตดกามเทพรู้ยันแม่ พี่ ตดกามเทพ เฮ้เดี๋ยวพอเพลง
จะทำไงดีพี่ทองช่วยคิดหน่อยดีคะ
ปนี้นะแก้ว แก้ว ชอยมึงรำดูราตัวเด้ มึงรำดูราตึงกูนี่เป็นเอ่อผู้ช่วยดูราก็อยากโลโก้ไว้เป็น ผู้ช่วยดูรา เออไม่ได้บอกว่ามันเป็นผู้ช่วยตำรวจ ให้มึงเป็นดูรากูรำดูราตอนเดียวดูรามันจำรำหายต้องเออมันต้องมีครูมีเชื่อแต่มึงมีเชื่อไหมกูไปสวดเร็วโม่ไว้โลกวังพ้นคนที่มาวันอ้าว จะดูราไม่ใช่เชื่อเอ็ด ก็มันดีแต่ตอนเดียวกูนี่นะแก้วนะ ใจมึงส่งกลุ่มอ่ะไอ้กดนี่จงเออ ก็จงกลุ่มเองเออ ตอนเดียวมึงส่งกลุ่มดูรานะมาลงไหนมึงได้ ก็จงเองก็ได้ตอนเดียว อัน อัน อ่าไอ้ต้มป้าน้องไว้ใจไปนอนติดใต้ต้นใจนู้นก่อน
พี่ทองทางนี้ก่อนค่ะ
มาน้องตอนนี้แก้วก็จับลูกมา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 พา เรานอนตรงนี้ก่อนน้องนอนตานู้นพี่นอนตานี้นะ ชอบว่าร้อย เออจริงลุงตั้นไม่รู้ลบทำไมลุงตั้น ลุงตั้นเออเล็กร้อยตายลุงตั้นกูชอบบอกว่ามาพบนายนั่งเลยว่าเย็น มาหมดได้อ่ะ กินข้าวแล้วไปอ่ะ คอยลุงตั้น มาแต่ที่สะกิด ไงลูกมาแต่กูเกล่ากูปังกูเปล่าย้อน อยู่ไม่ได้เพราะสงครามนี่มาอยู่กันนี่ก็มาที่ยาลาเนี่ยนะ ลุงบุญตันเออก็มึงไปเอาเครื่องไหว้ครูมาจะคุยจำไหมอ้ามได้ได้ได้เอาเลยมั้งแก้วมาปลูกตกเทียนลาวก้าวเปล่าอ่อนมวยเป็นเคยเออเดี๋ยวกูร้อง อ่า อันเอาไม้ปลอมกูราไม่เจ็บรำไม้หายโลกกูราเอาจานมาตั้งเล่าก่อนให้ต้องเร็วๆจานตั้งเล่า เอาหมูต้มไก่ต้มมามาบูชากลุ่มหม้อจังเว้ยกลุ่มหม้อ ให้ในงานเชี่ยวเวลา กินหมูเป็นนี่ดูรากู เอาไม้ปลอม เอานุกแล้วกู มาปลูกตกเทียนเล่าก้าวเปล่าอ่อนมวยเป็นเคย รำให้อ้ามเลย พี่น้องที่นั่งอยู่หน้าลุงตอนเดียวตันที่มีเชื้อดูราอย่างหนังเจื้อๆนะกับหน้าเว้ยๆกันมั้ง ไอ้กลุ่มมอได้มาจับลุงตอนเดียวนะ อ่าในปลอมเดียว นี่หมูเอ็ดเป็ดไก่ลาวเก้าอ๋อได้เลือดตอนเลยละลาวเก้ากู เคยรับมือแล้ว ไอ้โต โตเออ
ว่า
อยู่ไหน
เรื่องโมโซลาลาลา บอกว่า สารันสวรรค์ สาวบ้านแต่กี่รู้จักกัน กี่ไฟ ทุกสิ่งสันสานกี่รถจักรยานกี่เองไม่มีใครมาได้ ทางเดินก้องไปก้องมันก็จะกับเธอจะไปจมหลันกี่ไปพร้อมกันจักรยานที่เด จากลูกชายของกุ๊กกุ๊ก
บ้าพอแล้วแหละ เออก็ไปรับดูได้แม่แม่ได้ได้ว่าก็คุณจ่าจองกับนะหรือเอฟเอ็มอาเก้าจุดจ้องตองจ้องอันนี้ดีเจจ่าจอง ดาบตำรวจปราโมทนำโขผู้ที่ไอ้จอนั่งมาวันนี้ได้เป็นคนที่รักกันกับศิลปิน รำให้อ้ำกันนี้ก็คุณนักใจยศกันก็คุณทุกคนทุกท่านไม่ต้องรีบรับนั่งไม่เลือกไปน้อง นะนั่งเลือกไปได้ผมคอยบอกเอง เดี๋ยวไม่ต้องรีบรับรำให้แม่ได้เลยคนนี้
เนี่ยเจ๊แต่คุยโน่นลาว
อ้าว มัวกับเคยหันแล้วกู ก้าวไปเปลี่ยนเครื่องดูราก่อนฮะ ยังรังรังตัวใจเลยเตยมาชวนชวนให้พี่ใจรัก ชอบจริงหลังให้แม่มาก็รับรองไม่ยอมเราให้ใจก็มา ขึ้นเครื่อง โอ้โอ้ โอ้ยไม่แรงเลยไหม อ่า ก่อนอื่นมาดูลาลูกแก้ว กราบสวัสดีนับแม่นะ
ค่ะ
เอ้า ใช้รักตี้
รำร้อยดูรานี่นะ
พาไปรำล่องของเราที่น้องนะ ร้อยยังดูรา ยังเป้กูแล้วแล้วจัด ฮ่านี่มาดูรามาแล้ว